วันนี้ พวกเรานำรถจักรยานนะครับมาขึ้นที่ ขนส่งหมอชิดได้ยังไงแล้วนครนายกนี่มีที่เที่ยวเยอะนะครับ ต้องติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างวันนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
พี่ไมตรีตอนนี้กำลังใส่จักรยานนะครับ นี่
เดินทางด้วยจักรยานแล้วนะครับ ขอเวลาต่อจักรยานสักครู่นะครับ
ที่เราจะเริ่มไปเที่ยว ดงลครนะครับ ที่นี่จะเห็นว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งปีก็เที่ยวไม่หมดนะครับก็อยากจะแนะนำเส้นทางวันนี้นะครับ เรามาวันนี้นะครับก็มีหลายท่านนะครับมีพี่พรศักดิ์นะครับนี่ครับท่านนี้พี่พรศักดิ์ พี่ไมตรีนะครับเนี่ย พี่ไมตรีนะครับ เนี่ยพี่ไมตรีครับ เนี่ยคุณ นี่ครับ นี่ของเราคุณทองนะครับก็ชอบปั่นนะครับพาไปเที่ยววันนี้ ครับวันนี้นะครับเราจะแนะนำเส้นทาง ของนครนายกนะครับเพราะว่าพี่ไมตรีบอกว่าดงลครเนี่ย ที่นี่สวยมากนะครับผมต้องบอกว่านครนายกเนี่ยถ้าเรามาปั่นตลอดปีเนี่ย เราจะ เที่ยวไม่หมดนะฮะเป็นเส้นทางที่น่าขี่มากเลยขณะนี้ที่ผมปั่นจักรยานเนี่ยถ่ายไปด้วย
เมืองดงลครเนี่ยครับเป็นเมืองโบราณสถานซึ่งมีแผนผังนะครับแผนผังบริเวณกว้างๆนะครับที่ทางคณะของหมู่บ้านนะครับเขาได้จัดทำไว้นะครับ พื้นที่ก็มีความกว้างแค่32 เมตรนะครับรูปแบบก็คล้ายกำแพงแก้วเตี้ยๆนะครับ มีอิฐเป็นอิฐเก่านะอิฐโบราณที่เขาขุดพบขึ้นมานะครับก็มีเศียรพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปสมัยธราวดี แล้วก็มีแผ่นทองคำขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็มีเม็ดข้าวสารดำ ที่นี่เป็นที่ที่รักธรรมชาตินะครับชอบดูสถานโบราณก็มาชมได้ที่นี่นะครับ เมืองโบราณหรือเมืองดงลครแห่งนี้นะครับ ศิลปกรรมนะครับสมัยธราวดี เป็นภาพฝาผนังนะครับที่เขา มา ตั้งไว้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่ต้องการศึกษานะครับ
มันเกิดจากนายพรานคณะหนึ่งที่เขามาล่าสัตว์ แล้วก็ พอล่าเสร็จแล้วเขาจะไป สมมติว่าไป
ครับ
ตั้งแคมป์อยู่ห่าง
ครับครับ
เพราะว่า ถ้าเข้ามาอยู่ใกล้ไม่ได้กลางคืนเสือมันจะเยอะ
อ๋อ
แต่แล้วบนดงนี่เสือนี่จะเข้า จะขึ้นมา
เหรอครับ
กลางวันก็จะไปเที่ยวรอบ
อืม ครับ
หากัดสัตว์ตามไอ้ ท้องทุ่งนา
ครับ
ต่างๆทีนี้ก็ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยในพานคณะเนี่ยเมื่อไปตั้งแคมป์อยู่ห่างๆเนี่ยก็ เขา ตอนตะวันจะจมดวงจากพื้นโลกเนี่ยเขาก็
ครับเออครับ
ได้ยินมันเสียงแต่ตะโกนแต่มันอยู่ในกลางป่า
อืม
มันเสียงนี้ได้ไง
อ๋อ
ทีนี้ก็ เขาก็เลย ทำเครื่องหมายไว้ว่าดังจากต้นไม้ต้นนี้โกงไปต้นนั้นต้นต้นนั้น
ครับโอ้
ทำในพานสมัยก่อนแม่นทิศ ทีนี้พอ หลังจากนั้นแล้วพอรุ่งเช้าก็ตามเสียงนั้นเข้ามา
ครับ
เขาก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ามาจะเข้ามาริมดงเนี่ย
ครับดงละคร
ดงละครเนี่ย
ครับ
เขาเข้ามาถึงเมืองนี้เขาก็ เข้ามาเขาก็มาเห็นกำแพงเมืองแล้วก็ซากภาชนะต่าง้ๆว่าเป็นผู้ผีวิญญาณที่
โอ โอ้ครับครับครับ
ยังสิงสถิตอยู่ในตัวเมืองนี่พอถึงวันดีคืนดีก็มีการเป็นละคร
มีการเล่นละคร <coughs> อืม
อะไรมา เขาเลยตั้งสมญาว่า ดงที่ได้ยินเสียงละคร
โอ
ต่อมาคนอ้ย่างว่านะ
ครับ
ก็เลย ตัดทอนมาสักหน่อยคือว่าดงละคร
ดงละคร
ดงละคร
อืมคือประวัติย่อของเขาเนี่ยนะ
มันต้องมีที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปใช่ถูกต้องเลย
คือว่าไอ้วัตถุโบราณต่างๆเนี่ย เพราะทางกรมศิลปากรเข้ามา ที่หลังเขา
พอเข้ามาทีหลัง
เข้ามาที่หลังก็มีคนขุดไปก่อน
ครับ
ทีนี้ว่าทางกรมศิลปากรเนี่ยได้ไป ในสี่ส่วนเนี่ยได้ไปไม่ถึงส่วนหรอก
โอ
แล้วก็นั้นก็
้
อยู่ในมือของพ่อค้าของเก่าก็ขุดไปขายไปอะไรต่ออะไรเรื่อยไป
ครับครับครับ อืม ครับเราก็ได้สัมภาษณ์นะครับคุณลุงนะครับ
แต่ที่นี่ว่า ศิลาแลงที่ตั้งเป็นแถวที่ผมเก็บมันเนี่ย มันเป็นฐานที่10ศิวลึงอยู่อันหนึ่งนะ
อืม
ตอนนั้นก็ผมก็เอามาเรียงยาวไว้ ว่าถ้าผมไปบรรยายมันก็ดี
ครับ
ถ้าไม่บรรยายเดี๋ยวจะหาว่าทึกทักว่าที่นี่อันที่จริงก็เก็บมา
เม็ด
สมัยก่อนมันมีอย่างนี้เลย
ฮะ นานๆเจอเม็ดแล้วก็มาเก็บรวมไว้ครับ
เหรอ
นี่นะ
ครับ แล้วก็มาร้อยรวม
อืม
เอ๊ะมัน
เนี่ยนี่ของที่ขุดได้อะลุง
มีสีสันด้วยนะ
นี่
ไม่ใช่นะฮะอันนี้ของที่แบบว่าอยู่ในสวน
เก็บเขาเก็บในสวน
อยู่ในสวนตามสวน
ในสวนน่ะเหรอ
ฝนตกมาทีก็เจอฝนตกมาที
เนี่ยเหรอ
เอาแหวนนี่ก็ใช่เหรอ
ก็เจอครับ
ไม่ไอ้นี่ก็
แหวนก็ใช่ครับแหวนก็เจอ
ฮะ
ไหนทองหยิบดิ
แหวนเขาเจอเนี่ยคงจะเป็นแหวนรุ่นใหม่
แหวนเป็นแหวนสำริดนะครับ
เออแล้วทำไมคนสมัยก่อนก็ทำได้แล้วเหรอ
เอ๊
2,000 ปีไม่น่าทำได้นะ
ก็นั่นแหละสิ ไม่น่าจะเจียได้อย่างนี้
เออไม่น่าจะเจียได้ไม่น่าจะเป็น
เนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นแบบเนี่ยของซึ่งแบบไม่น่าเชื่อนะว่า
อันนี้คงจะไม่ใช่เพราะว่าในยุคนั้นไม่ได้เจียเป็นเหลี่ยมนะ
มันจะมายุคใหม่ กระสุนดินเผาเหรอ่ะ
นี่กี่ปีเนี่ย2,000 ปีเลยเหรอ
ครับก็อายุเนี่ย
ได้ไหม ที่ลุงบอกว่า2,000 ปี
คืออายุเราก็ยังไม่
ก็ กระสุนดินเผาก็เราก็ไม่ทราบแน่ชัดบางทีมันก็
ไม่ทราบนะไม่ใช่
อาจจะเป็นรุ่นหลังเพราะ
เพิ่งทำ นะ อาจจะเป็นรุ่นหลัง
หรือรุ่นก่อน
แล้วนี่เนี่ยแบบดูดิ
อืม
อันนั้นจุดใช้ไม้คีบฟันเนี่ย
ความเป็นสิริมงคลเนี่ยมันจะมีอยู่พัก
เนี่ยเหรอฮะ
สมัยก่อนเหล็กไม่มี
เดียว
อืม
พอมีอยู่ก็พอหวานไปสักพัก
อ๋อนี่ก็
อันนี้แวพอได้
มาตอนเย็นเนี่ยมดก็จะคาบ
อันนี้แวร์เหรอ
ครับ
ครับ
เอาลงไปกินหมดไอ้ข้าวสารมันก็หมดสภาพ
เออ เออเออ
ไอ้ถ้าเป็นข้าวสารดำนี่มัน จะซึมอยู่กระทั่งเมื่อตอนหวานมาถึงปัจจุบันนี้ 2,000
อื
เนี่
กว่าปีมันยัง
ม
ยผมสนใจเนี่ย
ไม่หมด
เขาคั่วก่อนนะครับมันได้ยังไง
แบบเขาไปทำพิธีอะไรเนี่ย
มัน
ปลุกเสก
คุณลุงนี่เก็บไว้จริงๆนี่
นี่ก็เป็นการไม่ใช่เก็บนั่นนะเป็น
ไหนลุงไหนอธิบายนิดนึงอันนี้อันไหนอันไหน
ทางกรมศิลป์เขาไม่เอาแล้วก็เก็บเอาไว้
โอ้เขาไม่เอาแล้ว
นี่เอาไปที่จังหวัดเขาจะ
อืม
อันไหนที่ไหนคุณลุงลองบอกให้ฟังนี่อันนี้นี่อะไรเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เป็นพระอบ
อันนี้ไหนพอ อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยท่านลุงสันนิษฐาน
ก็อยู่ในยุคนั้น
คนยุคสมัยก่อนเขาก็มีความคิดมีอะไรนะ
แล้วเนี่ยไหนลองชี้อันนี้ครับลุงเนี่ยลองชี้
อัน
อัน
อะไร
นี้เป็นอะไรครับเนี่ย
นี้เป็นฝา
ฝาหม้อหรือเปล่า
หม้อ
เนี่ยขุดเจอเหรอฮะหรือว่าไปเจอบนดอย
อันนี้คุณเจอเขาเจอ
เจอ
แล้ว
เตาถ่าน
ค นบ้านตรงนี้เขาขุดเจอแล้วก็เอามาให้
อืม
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
เป็นรูป
หม้อ
บอกไม่ถูก
อันนี้เป็นหัวเหมือนหั
นี่แหละครับ เนี่ยผมว่า
หัวสัตว์
วสัตว์นะ
หัวสัน
ความเป็นธรรมชาติที่เรามาเที่ยวเนี่ยแบบนี้ไม่มีโอกาสที่ได้เห็นนะยุค เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยเรียกซึ่งผมว่ายังไม่เคย
นี่
อันนี้มันขวานหินไม่ใช่เหรอ
เห็นเลยเนี่ย เนี่ยขวานหินเนี่ยอ๋อนี่
อันนี้ขวานหิน
ขวานหินเหรอ
ขวานหินนะอ๋อนี่ขวานหินนะ
โอ
ฝัน
อ๋อ้นี่ไม่น่าเชื่อนะ
ขวานหินเหมือนกัน
นี่คุณยายรู้นี่นี่คุณยายพอรู้เนี่ยถ่ายทอดให้ได้เกิดคุณลุง
คือว่าไอ้ขวานหินนี่มันหักคือว่าขวานหินนี่ในยุคนั้นเขา
เนี่ย
ก็ว่า มันก่อนยุคนี้มันก่อนไฟ
ไม่มีทองสำริด
มีทองสำริดมีก็ทางกรมศิลป์เขาก็เอาไปพิพิธภัณฑ์
ยุคนี้นะ ก่อน ไฟยุคนี้ ยุคนี้นี่มีเหล็กแล้ว
เหรอฮะ
แต่ก่อนไม่มีเลย
อันนี้ไม่มีนะเป็นยุค
แล้วเขาสับยังไงมันก็แตกมาในหินอ่ะ
ก็ เขาทำอย่างนี้คือฝน
อ๋อนี่
ขูดให้ดู
ขูดโอ
คือการ
้
คือว่าลักษณะนี้มันจะมีต่อไปอีกแล้วขูด
ขูดอืม
คุณลุงพอรู้เลยนะเนี่ยคิด
โอ้นี่เขาเก็บไว้จนถึง คือ ไอ้คนยุคนั้นไม่รู้มันเป็นยังไงนะตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ
แล้วนี่อะไรคุณลุงเนี่ยนี่อะไร
2,000 ปีนี่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวเล็กนะ
อันนี้ก็ลูกชายเก็บมาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมก็ไม่
โอ้
เนี่ยนะ วันนี้เก็บ
อืมเก็บมาสะสมไว้
มันไม่มีมันเป็นหาค่าไม่ได้แล้วเนี่ย
คือเราก็บอก
หาค่าของสิ่ง
อันนี้น่าจะเป็นพระนะเนี่ย
ไอ้พวกกระดูกคนไม่มีใครเจอนะลุงนะที่ลุงพูดมาไม่มีนะ
มันเป็นกระดูกที่เผาแล้วตามสุสานต่างๆนี่เจอ
ท่านผู้ชมนะครับชีวิตของคนเรานะครับถ้าได้ออกกำลังกายนะครับเรามาเที่ยวที่
ต้นไทรใหญ่ที่สุดคือต้นนี้ป่ะ ไม่มีที่อื่นใหญ่กว่านี้แล้วเหรอ
เนี่ย
กลางที่วัดดงละคร
ที่ นครนายกนะฮะ
โอ
อันนี้พี่ไมตรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่ไมตรีด้วย
้ ตรงไหนอ่ะ ตรงส่วนไหนนะ
นี่ครับ พี่ไมตรีเนี่ยอันนี้พี่ชายผม
วัดดง
ชัดเลย
นี่อยากจะเดินทางรอบโลกนะครับพี่
ใหญ่อันนี้
นี่เราก็เดิน
คุณจะไม่มีโอกาสครับไม่ใช่ง่ายครับการ
ไอ้ที่จุดศูนย์กลางของไอ้ดงละครมันอยู่ตรงไหนที่ว่าเป็น
เดินทางรอบโลกนี่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ
กลาง
และต้อง กำลังใจกำลังกายต้องดีนะครับ
เหรอ บนสันคูใช่ไหม
แต่วันนี้พี่ก็มาเที่ยวในเรื่องสุขภาพนี่
ใช่
เรื่องสำคัญมากนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการ Bike Tour นะครับ ก็สนใจมาเที่ยวได้ที่นี่ครับนครนายก
แล้วก็จะมี
ก็คือดงละคร
บ่อน้ำทิพย์
เราพามาเที่ยวเพื่ออยากให้เห็นว่า
แล้วก็จะไปมี
ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าออกกำลังกายสักครั้งหนึ่งนะครับ
สถานโบราณ ตรงเนี้ย
แบ่งเวลาให้กับ
ก็สมัยก่อนผมเด็กๆผมก็อยู่
ชีวิตของเรานะครับ เราก็จะได้มีความสุขนะครับในสิ่งที่เราอยากได้
ก็เพิ่งมาเจอ